นี่เปิ้ลมาไหว้พระที่วัดชัยชนะสงคราม จุดเทียนกัน จุดเทียน แล้วทำบุญ ทำบุญ ก็ขอเลยแล้วกันเนาะ ไหว้พระเลย มีคำอธิษฐานด้วย ใช่ นังธรรมัง ตังสัง สิ่งเดียวนั้น เปิ้ลขอพรตอนนี้นะครับ สิ่งเดียว ที่ชีวิตเปิ้ลจะขอก็คือ อยากให้มันเลิกตามเปิ้ล เพราะ <coughs> ชีวิตคนกำหนดด้วยตัวเราเอง เพราะสิ่งที่เปิ้ลจะขอ ก็คือ ให้มันเลิกตามเปิ้ล จะดีจะจนจะมั่งจะมี มันอยู่ที่ตัวเราทำ ถ้าตามมันตามยุคนเปิ้ลมันตาม ยุคนอยู่อย่างนี้เปิ้ลทำอะไรไม่ได้เลย ล้มแล้วก็ลุกใหม่ได้ทุกครั้ง ขอเรื่องเดียวในชีวิตเท่านั้น สาธุ ปักธูป ต่อน้ำมันตะเกียง อันนี้เปิ้ลจะไปวางไว้ไหน วางไว้ที่นี่ดีกว่า แล้วบูชาอยู่นี่ เคาะระฆังเลย วันก่อนก็ไปเติมน้ำมันตะเกียงที่ที่ขอนแก่น อันนี้เคาะระฆังเคาะระฆังไหวตก ให้มันเลิกตาม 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 เพราะชีวิตมันทำอะไรไม่ได้เลย ยุคนแล้วทำอะไรไม่ได้ ทำหากินก็ไม่ได้ น้ำมันตะเกียง